สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โม่ซิ่งปูนด่วนนะครับผม คลิปนี้เราก็หลังจากที่นอนนะ2 คืนนะครับ รองานก็เลย ได้ตี ได้เอารถ เบานะครับ หรือตีเปล่านั่นเองมา ใส่ของอยู่หินกองนะครับ นี่ตีเปล่าเลยนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูมุมใหม่ๆบ้างนะครับ ผมจะติดกล้อง GoPro เนี่ยไว้บนหมวกนะครับ ให้ดูเวลาถอยนะ มันจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามกัน ชมกันได้นะครับ แล้วก็วิธีคุมผ้านะครับเราก็จะคุมให้ดู รัดสเตย์อะไรให้ดูนะครับ มันก็จะถอยเข้าไปข้างในนะครับ มากับพี่ป๋อมนะครับ มาใส่ด้วยกัน งานช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครสนใจจะจ้างก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ นี่ก็อยู่ข้างในนะครับ พี่ป๋อมกำลังใส่ ของผมเป็นคันที่2นะครับ เมื่อคืนก็ล้างรถถึงเที่ยงคืนนะครับ ล้างเล่นไม่มีอะไรทำ ล้างก็ไม่สะอาดมากนะครับ ก็พอ ได้ไม้น้ำเพลินนี่ละครับ แล้วก็ลูบๆถูๆไถๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนู้นต้นหมวกเลย รอติดตามชมกันได้นะครับ นี่ <coughs> ล้างแต่ตัวแม่นะ ตัวลูกไม่ได้ล้างนะครับท่านผู้ชม ตัวลูกนี่มองเลย ยังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องล้างตัวลูกอีกนะ รอล้างตัวลูก ตัวแม่ก็โอเคแล้ว ค่อยๆไปนะครับอ้าวโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ ผมถอยเลยนะครับ จะลงตรงไหน นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหน็บแค่ข้างนะครับ ข้างกลางไม่ทำนะครับ ก็แบบนี้เลย พอแค่ผ้าใบไม่ปลิวนะครับ เพราะมันเป็นปุ๋ยเนาะมันไม่เคลื่อนขยับอยู่แล้ว นะก็จะมันดูแลดู มันเวลาขี่ไปเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เลิศ โอ้เมื่อย ครับผมคลิปนี้ก็จะเดินทางแล้วนะ ไปดูทางออกกันเลยนะครับท่านผู้ชม Let's go จวดพี่น้องจวดจวดจวด ไปกับพี่ป๋อมนะครับ มาด้วยกันพี่ป๋อมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ผม ก็คุมแบบนี้แหละ ไป เดินทาง ก็ข้ามสะพานมาได้แล้วนะครับ มันจะมีสะพาน อันหนึ่งน่ากลัวนิดนึงนะครับ โอ้ ไปแล้วพี่ปอมไปแล้วไปแบบไม่รอนะครับ เจอไปไม่รอสักน้อยเลย กินลมชมวิวนะครับ ยู ไงกุ๊บครับ ข้างหลัง แล้วก็ตีวงนะครับ โอ้ เฮียหรือเขียวอะ แลนบอกเหรอ แลนวะนี่แลนน่าจะใช่แลนนะครับท่านผู้ชม ช็อตเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นแลนด้วย แลน ทางเข้ามาก็จะมีหลุมมีบ่อเล็กน้อยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ bye bye นะครับฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วน ด้วยนะครับแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ตีเป่านะครับ ตีเป่ารองาน สติกเกอร์ก็ ใครที่สนใจก็ทักเพจได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังสั่งสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์มันหมด ใครสนใจก็ ติดต่อไว้เลยเดี๋ยวผม เดี๋ยวถ้าสติกเกอร์เสร็จเดี๋ยวจะทักหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ